โอเคครับผมก่อนอื่นเลยก็สวัสดีคุณผู้ชมกันก่อนเลยนะครับผมวันนี้เราก็อยู่กับเกม จี ที เอ ไฟว์ นะครับหรือว่า GTA V นั่นแหละครับ วันนี้นะครับผมเราก็จะมาพาคุณผู้ชมนะครับไปดูวิธีการทำหน้าต่างการเสกของนะครับไม่ว่าจะเป็นเสกปืนหรือว่าเสกอะไรก็ตามนะครับแบบนี้นะครับผมเนี่ย หน้าต่างนี้เนี่ยครับผมเนี่ยสามารถเสกได้ทุกอย่างนะครับไม่ว่าจะเป็นการ teleport หรือว่าเสกรถที่เราลง mod มานะครับผมไม่ว่าจะเป็นเครื่องบินหรือว่าเรือดำน้ำอะไรเนี่ยเราลง mod อะไรมาเราสามารถเสกได้ในหน้าต่างนี้เลยนะครับผมก็วิธีการเสกนะครับก่อนอื่นเลยเราต้องกด เอฟ แปด ขึ้นมานะครับผมสำหรับคีย์บอร์ด หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผมก็กด เอฟ เอ็น หนึ่ง นะครับแล้วก็กด แปด นะครับก็จะได้หน้าต่างนี้ขึ้นมานะครับผมขั้นตอนการเสกรถที่เราลง mod มานะครับผมก็คือการกด Vehicle Option นะครับผมกดไปเลย เสร็จแล้วเนี่ยก็กดมาตรง Vehicle Spawner นะครับผมแล้วเราก็กดไปด้านล่างสุดนะครับจะเห็นคำว่า Input Model นะครับเสร็จแล้วเราก็พิมพ์นะครับ อาร์ สามสิบห้า นะครับผม นี่เป็นไงเราก็จะได้ อาร์ สามสิบห้า ขึ้นมาแบบหล่อเท่เลยนะครับพอเราได้รถมาแบบนี้ใช่ไหมล่ะเราอยากแต่งรถล่ะก็สามารถแต่งได้ฟรีนะครับผมในการใช้หน้าต่างนี้แหละเราต้องเข้าไปนั่งในรถก่อนนะครับพอเข้าไปในรถแล้วนะครับกด เอฟ แปด ขึ้นมาครับ แล้วเราก็เลื่อนไปหาคำว่า Vehicle Option นะครับผม ไปตรง Menu Custom นะครับผม ถ้าเราอยากให้อัปเกรดแบบสุดเลยนะครับผมก็กด Auto Upgrade นะครับนี่เราก็จะได้ รถที่แต่งแบบสุดๆมาทั้งคันนะครับผมถ้าเราอยากแต่งแบบ เลือกเองนะครับผมก็สามารถเลือกได้นะครับผมอ่ะเดี๋ยวผมจะลองแต่งสปอยเลอร์ให้ดูแล้วกันนะครับผมนี่นะครับเราสามารถเลือกได้นะครับผม นี่ ก็จะเลือกเป็นสปอยเลอร์อันนี้แล้วกันนะครับผมมันดูเท่ดีนะ โอเคกดปิดไปนะครับ ขั้นตอนการเสกอาวุธนะครับผมก็กด เอฟ เอ็น แปด ขึ้นมานะครับผมหรือว่าใครที่ใช้คีย์บอร์ดปกติเนี่ยก็กด เอฟ แปด ขึ้นมานะครับผมแล้วก็เลือกไปตรงที่กดไปตรงที่ Weapon Option นะครับผมการเสกอาวุธนะถ้าเราอยากเสกอาวุธทั้งหมดเลยนะครับผมก็กดตรงคำว่า Give all Weapon นะครับผม โอเคแค่นี้เราก็จะเสกอาวุธขึ้นมาได้แล้วนะครับผม กดแท็บขึ้นมานี่ก็จะมีอาวุธให้เราเลือกเยอะแยะเลยนะครับผมหรือว่าจะเลื่อนเมาส์ตรงกลางเนี่ยก็ได้นะครับผมนี่สไน ไหนมีใครให้ยิงไหม โป้งโอ้โหล่วงไปหนึ่งดอกครับ โอเคไม่ติดดาวรอดไปนะครับโอเคครับผมสำหรับการรีวิวหน้าต่างการเสกของก็จะประมาณนี้แล้วกันนะครับผมโอเคเราไปดูวิธีการดาวน์โหลดกันดีกว่านะครับผมเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเนาะ โอเคสำหรับขั้นตอนการดาวน์โหลดและติดตั้งนะครับในคลิปนี้นะครับเราจะใช้เพียงแค่สองไฟล์เท่านั้นนะครับผมก็คือไฟล์ที่ชื่อ MENYOO นะครับผมแล้วก็ ScriptHook นะครับซึ่งการดาวน์โหลดเนี่ยเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ข้างใต้นี้นะครับผมแล้วก็กดไปที่ลิงก์ทั้งสองลิงก์นั้นเลยนะครับผมกดเข้ามาในลิงก์เนี่ยเราก็จะเจอหน้านี้นะครับผมก็คือเป็นลิงก์ของ ScriptHook นะครับผม แล้วเราก็มากดโหลดตรงนี้นะครับผม นี่พอกดโหลด Script Hook เสร็จแล้วนะครับผมก็ให้คุณผู้ชมนะครับไปโหลดอีกตัวหนึ่งนะครับผมก็คือ MENYOO V นะครับผมก็คือตัวนี้นะครับผมจะเป็นตัวที่ทำให้เราสามารถเข้าไปเจ้าตัวเมนูได้นะครับผมให้คุณผู้ชมนะครับกดดาวน์โหลดตรงนี้นะครับ แล้วก็กดมาตรงที่เมนู เอส พี zip นะครับผมก็คือตรงนี้เนี่ย สี่จุดเก้าเจ็ด เอ็ม บี นะครับผมพอกดโหลดเสร็จแล้วนะครับผมก็ให้คุณผู้ชมนะครับกดปิดไปเลย เสร็จแล้วเนี่ยคุณผู้ชมจะได้มาสองไฟล์นะครับผมก็ให้คุณผู้ชมแตกไฟล์นะครับ พอคุณผู้ชมนะครับแตกไฟล์เรียบร้อยนะครับเราก็จะมีสองไฟล์ที่ต้องใช้นะครับก็คือไฟล์ไฟล์นี้นะครับผมแล้วก็ไฟล์นี้นะครับขั้นตอนต่อไปนะครับผมให้คุณผู้ชมนะครับไปหาที่อยู่ของ GTA V ที่เราโหลดมานะครับผมไม่ว่าจะเป็นของ Steam หรือว่า Epic นะครับผมก็คือของผมจะอยู่ใน Steam นะครับแล้วก็ Common นี่ครับผมแล้วก็ GTA V ให้คุณผู้ชมนะครับคลิกเข้าไปในไฟล์เมนูนะครับผมแล้วก็ Copy ไฟล์ทั้งสองไฟล์นี้นะครับผมย้ำนะครับแค่สองไฟล์นี้เท่านั้นนะพอเสร็จแล้วเนี่ยเราก็เอาไปวางไว้ครับผม ถ้าคุณผู้ชมเพิ่งทำตามคลิปนี้เป็นคลิปแรกนะครับผม ถ้าคุณผู้ชมเพิ่งทำตามคลิปผมเป็นคลิปแรกนะครับผมมันก็จะเอาไปวางให้เลยนะครับผมส่วนใครที่ทำเป็นครั้งที่สองเนี่ยมันจะขึ้นว่าให้วางซ้ำหรือไม่นะครับผมก็ replace ไปนะครับผม แล้วก็มาอีกไฟล์หนึ่งนะครับผมก็เป็นไฟล์ของ Script Hook นะก็ให้เราลบไฟล์นี้ไปนะครับผม negative นะครับแล้วก็เอาทั้งสองไฟล์นี้มาวางนะครับผม ถ้าเราทำเป็นครั้งที่สองนะครับผมมันก็จะให้เราวางซ้ำหรือไม่นะหรือว่าไม่วางเลยก็ให้คุณผู้ชมกดวางไปนะครับผมโอเคครับผมเพียงเท่านี้ก็เป็นการเสร็จสิ้นในการทำหน้าต่างของเมนูขึ้นมานะครับผมทำให้คุณผู้ชมนะเสกของได้นะครับผมจะเสกรถหรือเสกอะไรก็ตามง่ายๆนะครับผมใครที่ไม่ทันหรือยังไงก็ตามนะครับผมก็ให้คุณผู้ชมย้อนกลับไปดูใหม่ก็ได้นะครับผมสำหรับใครที่ชื่นชอบคลิปนี้นะครับผมก็อย่าลืมกดไลค์และกด Subscribe ให้ผมกันด้วยนะครับผมไว้ติดตามใน อี พี ต่อไปครับผมเราจะเป็นอะไรกันนะครับผม See you again next time ครับ
Go a little something like this. Game time better come correct. You ain't playing at your best, then you will get left. If it don't involve money, then I don't accept. If it don't involve money, then I don't accept.